ตอนนี้เศรษฐกิจลาวมีปัญหามันเกิดจากอะไรเอ่ยแล้วแลนบริดจ์ทำไมไม่ช่วย ก็ถ้าเกิดไม่มีแลนบริดจ์ลาวก็ยิ่งจะอ้วกมากกว่านี้อีกลาวก็ยิ่งมีปัญหามากกว่าวันนี้สา
สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้วันเสาร์เวลาห้าโมงเย็นเป็นมื้อวันหยุด ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็ดึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นจังใด สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องนี้ครับพี่น้องน่าสนใจครับพี่น้องน่าเอามานำเสนอพี่น้องเคยจำได้ไหมครับเมื่อปีที่แล้ว หรือว่าประมาณสัก เจ็ดแปดเดือนที่แล้วนะครับช่วงนั้นเป็นกระแส เรื่องเงินกีบลาวเงินเฟ้อเศรษฐกิจลาวย่ำแย่ ประเทศลาวเสี่ยงที่จะล้มละลายนะครับดูนักข่าวผู้สื่อข่าวไทยในประเทศไทยก็มีการพูดถึงเยอะมากมายนะฮะ ช่วงนั้นก็มีกระแสแบบนี้ตลอดนะครับ จากนั้นมาครับก็มีคุณวิกรมนี่แหละครับวิกรมกรมดิษฐ์นี่แหละครับ อ่าถือว่าเป็นคนที่เอาง่ายมีธุรกิจอยู่ในสปป.ลาวนะครับ ก็เคยออกมาวิจารณ์นะครับว่า ประเทศลาวนี่ไม่มีวันที่จะล้มละลาย ประเทศลาวไม่มีวันที่จะเหมือนศรีลังกานะครับเพราะว่าประเทศลาวนี่ ใครบอกว่าคนลาวจนอันนี้คุณวิกรมพูดนะครับไปดูคลิปเก่าได้นะฮะ ใครบอกว่าคนลาวจนคนลาวนี่รวยกว่าไทยด้วยซ้ำรวยกว่าประเทศไทยรวยกว่าคนไทยคนลาวนี่สบายกว่าคนไทย เพราะว่ามีที่ดิน เยอะแยะมากมายเปรียบเทียบนะครับลาวนี่รวยที่ดินนะครับมีทรัพยากร เยอะแยะมากมายนะครับในสปป.ลาวเพียงแต่ว่าจะขุดค้นขึ้นมา เอามานำใช้แบบไหนกันแน่นะครับอันนี้คือคุณวิกรมเขาเล็งเห็นทรัพยากรในสปป.ลาวเขาก็เลยบอกว่าคนลาวนี่รวยกว่าคนไทย จากนั้นมาก็มีกระแสนะครับในออนไลน์นี่มีทั้งคนลาวคนไทยคอมเมนต์กันไปมานะครับ เพราะนั้นเป็นการแบบว่า พูดถึงเรื่องประเทศลาว หลังจากนั้นมานะครับคุณวิกรมเขา พูดว่ายังไงเดี๋ยวมาดูนะครับว่าคือกลับคำนะฮะตอนนี้ลาวแย่นะครับไปดูคลิปเขาก่อนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจลาวมีปัญหามันเกิดจากอะไรเอ่ยแล้วแลนบริดจ์ทำไมไม่ช่วย ก็ถ้าเกิดไม่มีแลนบริดจ์ลาวก็ยิ่งจะอ้วกมากกว่านี้อีกลาวก็ยิ่งมีปัญหามากกว่าวันนี้สาเหตุที่ลาวมีปัญหาเนี่ยก็เป็นเพราะลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีธุรกิจธุรกรรมอะไรเยอะ โรงงานอะไรต่างๆก็ไม่เยอะนะการส่งออกก็น้อย การท่องเที่ยวก็ถือว่าเพิ่งเริ่ม แล้วโดยเฉพาะมีรถไฟเนี่ยการท่องเที่ยวลาวเนี่ยนะหรือการลงทุนลาวเนี่ยก็เริ่มขยายตัวแต่ถามว่า ทำไมลาวถึงมีปัญหา เพราะว่าเงินทุนสำรองของลาวเนี่ยไม่เยอะเลย ฉะนั้นลาวก็เลยมีปัญหาว่าเออเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีโดนโควิดมาก็แย่ละ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมาโดนเรื่องของยูเครน แล้วก็ตอนนี้รู้สึกตะวันออกกลางเนี่ยกำลังเป็นไฟลามทุ่งไปละ ฉะนั้นเศรษฐกิจของลาวก็แย่ ไออัตราเงินเฟ้อของเขาสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วอัตราแลกเปลี่ยนของเขานี่ก็ถือว่าโอ้โหตกมาก เงินกีบลาวนี่ตกมากๆเลย ฉะนั้นตรงนั้นแหละครับคือที่มาของปัญหาว่าเอ๊ะทำไมแลนบริดจ์ไม่ได้ช่วยหรือ ในเมื่อเราพูดถึงแลนบริดจ์แล้วมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ ฉะนั้นตรงเนี้ยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ผมก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น ถ้าเกิดมีการปรับตัวนะให้ทันต่อเหตุการณ์ แล้วให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงเอ่อผมก็มองว่าวันนี้ดีกว่าที่ยังไม่มีรถไฟ วันนี้มีรถไฟนี่เราก็เหนื่อยขนาดนี้นะครับ แล้วถ้าไม่มีรถไฟล่ะ โหยิ่งเหนื่อยใหญ่ ฉะนั้นแต่ผมก็มองอนาคตของเรานะ ว่าเออเราเนี่ยเขาก็น่าที่จะแก้ปัญหาของเขาได้นะในระยะที่อีกไม่นานหรือระยะกลางก็คือเรื่องของทางด้าน การลงทุนทางด้านเงินหมุนเวียนนะทางด้านสารพัดอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการที่จะทำให้เศรษฐกิจเขาดีขึ้น ตรงเนี้ยผมก็คิดว่าให้เวลาเขานะเพราะเราก็มีพื้นฐานดี นะมีไฟฟ้ามีแร่ธาตุตอนนี้มีรถไฟ แล้วคนลาวตอนนี้ก็มีประเด็นอยู่ว่าเนื่องจากเงินมันค่าเปลี่ยนแปลงของค่าเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากก็ทำให้คนลาวที่ได้รับเงินเดือนประจำเป็นเงินกีบ แล้วก็ต้องมาซื้อ สินค้าที่มันเพิ่มขึ้นตั้งเยอะก็ทำให้คนลาวตอนนี้เนี่ยจำนวนเยอะเลยลาออกจากบริษัทนะครับที่ตัวเองทำงานโดยเฉพาะข้าราชการอยู่ไม่ไหวตอนนี้นักเรียนบางคนเขาก็ไปทำไมล่ะลาออกแล้วก็ข้ามชายแดนไทยมาทำงานฉะนั้นตรงนี้แหละ
นี่แหละครับพี่น้องก็ เอฟ ซี ฟังแล้วก็รู้สึกยังไงนะครับ คือประเด็นเมื่อก่อนเนี่ยคุณวิกรมไม่ได้พูดแบบนี้เนาะนะครับตอนนี้คือยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจลาวนี่ แย่มากนะครับอ่า คนลาวข้าราชการในสปป.ลาวนี่แบกรับภาระไม่ไหว ค่าครองชีพแพง อ่าค่าแรงถูกข้าราชการในลาวก็มีการลาออกข้ามมาทำงานที่ประเทศไทยอันนี้คือคุณวิกรมพูดเนาะฟังในคลิปเอานะครับที่ผ่านมาเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยเศรษฐกิจลาวยิ่งจะพังไปกว่านี้ ถ้าไม่มีไฟฟ้านี่ลาวยิ่งจะแย่ไปกว่านี้อีกอันนี้คือคุณวิกรมพูดนะครับทุกคน คือจริงๆแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ย คำว่าประเทศลาวรวยกว่าประเทศไทยนี่ หมายถึงที่ดินที่ว่างเปล่าประเทศลาวมีหก เจ็ด เจ็ดล้านกว่าคนมีมีเนื้อที่ประเทศ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตรแต่มันไม่ใช่ของ มันไม่ใช่ของประชาชนลาวนะครับมันเป็นของรัฐบาล นะครับประชาชนลาวแทบจะไม่มีสิทธิ์ในที่ดินประชาชนลาวเนี่ยจำนวนไม่น้อยนะครับไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ไม่มีโฉนดที่ดินเป็นของตัวเองก็ยังถือว่ายังเป็นของรัฐบาล คำว่ารวยเนี่ยคือต้องแบ่งออกนะครับรวยเนี่ยคือพนักงานรัฐเจ้าหน้าที่รัฐ คณะรัฐมนตรีคนในรัฐบาลเพราะเป็นคนที่มีอำนาจบริหารนะครับมีสิทธิ์กับทรัพย์สินมากกว่าประชาชน นะครับถ้าจะไปเหมารวมว่าคนลาวรวยกว่าคนไทยเนี่ยไม่ใช่นะครับ คนลาวนี่ยากจนมาตั้งแต่ไหนแล้ว ยังไม่เคยร่ำรวย รายได้ต่อหัวประชาชนคนในสปป.ลาวทุกประเทศทั่วโลกเขาก็รู้นะครับว่าไม่งั้นคือคุณวิกรมก็พูดนะว่าขนาดข้าราชการยังลาออก นะครับข้ามมาหาทำงานที่ประเทศไทย อันนั้นขนาดว่าข้าราชการนะครับคิดดูว่าประชาชนคนธรรมดาในประเทศลาวเขาจะอยู่กันยังไงนะครับไม่มีตำแหน่งไม่ได้เป็นคนของรัฐบาลนะฮะ เขามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ไหนแล้ว ตั้งแต่หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้งแต่หลังปฏิวัติยึดอำนาจ สี่สิบเก้า ปี ก็มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่ ที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดของลาวเออเห็นบ้านเรือนหรูหราขึ้นอ่าหลังใหม่ๆขึ้นนะครับเดินเข้าไปถามเลยครับ ลูกทำงานที่ประเทศไทย สิบ ในสิบคนนี่คือมีอยู่ประมาณแปดคน นะครับลูกต้องทำงานที่เมืองไทย ถ้าไม่มีเมืองไทยนะครับชีวิตการเป็นอยู่คนลาวยิ่งจะแย่กว่านี้ นะครับอันนี้คือเราพูดกันตรงๆนะว่า ความจริงในสปป.ลาวนี่ ลาวไม่มีทางที่จะก้าวข้ามประเทศที่ด้อยพัฒนาได้ ตราบใดที่รัฐบาลยังไม่สร้างระบบการศึกษาในลาวใหม่ คนในสปป.ลาวยังเข้าไม่ถึงการศึกษาถ้าเปรียบเทียบใส่ประเทศในอาเซียนถือว่ายังห่างมากๆนะครับ อันนี้คือผมพูดในแง่ของผมนะฮะแล้วก็ผมก็ดูชีวิตการไปอยู่คนลาว ถ้าชีวิตเศรษฐกิจลาวดีขึ้นเหมือนที่รัฐบาลลาวพูดให้คำมั่นสัญญามาตั้งแต่ปีไหนแล้วครับ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม ลาวจะพัฒนาลาวจะเจริญตอนนี้ประกาศใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า แต่จำนวนคนในสปป.ลาวนี่อย่าว่าแต่ประชาชนเลยครับข้าราชการยังลาออกแล้วข้ามมาทำงานที่เมืองไทย นั่นมันแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวคือมีแต่โฆษณา ไม่มีความจริงนะครับโฆษณา เพื่อดึงให้คนลาวนี่อยู่ในประเทศลาวทำงานในประเทศลาวแต่ค่าแรงเนี่ยคือยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ที่คนลาวจะต้องอยู่ทำงานที่ประเทศไทยเอาที่ประเทศลาว นะครับแบกรับภาระภาระบ่ไหวแน่นอนครับพี่น้อง สินค้านำเข้าจากประเทศไทย นะครับ ทุกอย่างนำเข้าจากประเทศไทยแล้วจะให้ลาวนี่อยู่ในประเทศลาวได้ยังไงครับก็ต้องหนีออกนอกประเทศ ถ้าไปทำงานที่เขมรทำงานที่เวียดนามทำงานที่พม่า ค่าแรงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยมาซื้อสินค้าลาวในประเทศไทยเอาสินค้าไทยในประเทศลาวได้ นะครับมันแพงถามว่ามันแพง คือปกติคนไทยเนี่ยคือค่าแรงเขาก็จะขึ้นตาม นะครับระบบการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยมันก็กำลังซื้อในประเทศไทยมันดีกว่าลาวไงครับ นะครับลาวยังเป็นเกษตรกร รายได้ต่ำกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับ โอเคครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง สวัสดีครับสำบายดี